โอ้ ว่าเป็นไข่ ไข่มันครับ ไข่ น้องไข่มันโอ้ โอ้
ดอกใหญ่กว่าเห็ดเหลือง มันเป็นเห็ดแดงมันสิบ่ปานใดเห็ดไข่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว ขึ้นภูครับผม ภูชันเลย เริ่มเมื่อยแล้วครับ มากับหัวหน้าสรพงษ์ครับ มื้อนี้มาสองคน
โอ้ยก่อนฮอดไสแล้ววะ
เขามาแต่โดนพุ่นเนาะ
มาบ่โดนปานนี้
บ่โดนปะ
20 นาทีบ่
โอ้ โอ้เริ่มเมื่อยแล้วครับพี่น้อง ไปพอกันเทิงบ่ เบิ่งความยากง่ายครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ จองเครือขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปสั้นในกวิทแล้วครับนี่ ไปครับพี่น้อง ในทางตัว ร่องรอย คนที่ขึ้นมาก่อนนะครับพระเจ้าเขี่ย เป็นอย่างไรน้องมือนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารุ่นไปกัน โอ้การเรือตาเขาอยู่ครับนี่ โอ้ครับ
เดี๋ยวขาว
ตา
ที่เก่าก็เหลืองแล้วแถวนี้หลาย
ตาเขาสอ
มันบังตาเขา
งดอก เขาเอาหมดแล้วครับพี่น้องเราเห็น
เลาะ มันออกเบิดเลยเลาะเขาเขี่ยไปแล้วหมู
มันบาน พี่น้อง สะสมไปเรื่อยๆ โอ้ มันบานแล้วนี่ เอาตะกร้ามาอยู่ นี่ยังไง เขาเฮ็ดดินเฮ็ดดอน เห็ดละโงกบ่เห็นเอาเฮ็ดนี่ไว้ก่อน โอ้พี่น้อง ไข่มันครับ กำลังเป็นไข่อยู่ ขี้ดินหลายเนี่ย โอ้ บุทันไอ้พงนี่ครับพี่น้อง มันมีใบไม้คือออกวะ เสื้อมันอยู่นี่บ่
เรื่องนี้เพราะว่าเขาเคยได้เห็ดละโงกเหลืองเต็มเลยได้ผม
มีใบไม้นะบ่
เขาเคยได้ พวกนี้นะ เหลืองๆในทางนะไปเอาเนี่ย
แม่น
แฟนกูรู้
โอ้ เขากายครับพี่น้องนี่ โอ้นี่พี่น้อง ผู้ชายเด้
ที่เขาใช้อยู่หลายสูงหลายไข่
เสียงผู้ชาย คนกายไปครับนี่
คนตายเห็นที่หอยคนเอาอยู่นี่ด้วย
เข้ามาใน
หอยคนเอาอยู่หอยคนตาย
โอ้พี่น้อง
โอ้โหเป็นไงไหม
โอ้พี่นัก น้อง
ฟ้าว ฟ้าวแล้วก็ตาย มีหอยมันมาเขามาเอาอยู่ เกี่ยว ปืดใบไม้ขึ้นไหม
นี่ เก็บนี่
เก็บนี้เข้าไปข้างในสิได้เยอะ บ่ได้นำทุกทำมันเลยมัน สมตาสมบูรณ์เอาคักเอาเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
ว่าแล้วเขามันไปได้ขึ้นได้เห็นเขาไปไม่ได้
เขาอยู่หมดคืน
เขาเลยโอ้
โอ้นี่พี่น้อง
เพื่อนกินเพื่อนตายก็ต้องคน เขาเคยพอแล้วเขาโบ้ แต่รอดหัวเขามาในใจเรือ50เนี่ย
<laughs>
เขาเลยห้าง บดจะจะเชื่อเขาเลยบ่ย่าน
ครับพี่น้อง หัวหน้าพงเพิ่น
แล้ว
คนเห็นนี่เพิ่น บอกให้ผมเอา
หมานไผหมานมันแล้ว บินมาที่มันเจ้า
นี่ครับพี่น้อง
บ่ได้หาบ่ได้มันก็บ่ได้
ไปครับพี่น้อง นี่นะครับวิถีชีวิตคนหาเห็ด ย่างไปเรื่อยๆครับเห็นก็เอาบ่เห็นก็บ่เอาครับ
ผมไม่ค่อยละ
<laughs>
หอยขึ้นเอา
ป่ะ หอยเขี่ยนะครับ
มันมักสิบ่ค่อยออกไก่ทางเลย
เนาะ
ไม่ออก
นะ
ขาวบ่
เอาไหม
นี่ นี่ไข่มันน่ะ
เอา
โอ้มันจะมีไข่บ่จักอ่ะ
โอ้พี่น้องมีไข่อยู่นี่โอ้
ไข่มันมี
โอ้พี่น้อง
ดินเด้ ไข่นี่
โอ้
มีไข่นี่คนสมพอเขาเขี่ยเอาเนาะ
เดี๋ยวนะ
มันสิเรือจังซี่แหล้วหม่องบ่
เนาะ <laughs> นี่ไข่มันนะ
มันหม่องบ่เรือก็เป็นอุเติดที่ว่าเลย
โอ้พี่น้องนี่ เห็นบ่ไข่ พี่น้อง
โอ้ไข่ก็ อักลากนี่มัน
มันก็เริ่มออกไปเรื่อยๆเนาะ
มันแต่ว่ามันเอาฝนบ่ลงนี่มันสิออก
เนาะ
มันสิออกเริ่มออกไปเรื่อยๆ เขาเกี่ยวบ่เบิด
โอ้
ไข่บ่เห็นเลย
น้องน่าก็เป็นไข่ เมื่ออื่น
ที่ให้ก็ได้สองไข่เลย
เสียงเล็กน้อยนำเลย
พวกไหนปีนเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงเขามาทางบนเลย
เขา แม่นได้แต่
นี่เนาะนี่ นี่
มันน้อย
นี่ โอ้
น้อยเขาเอาหลายอยู่ตรงนี้
นี่ดิ แม่นหมดเลย
แม่นเบิดเลยนี่
โอ้
กำลังดันดินนี่
กำลังดันดินขึ้นมา
เสียดายมันเนาะ
เนาะ
ที่ไข่ใหญ่กว่านี้จังไงก็บ่ได้
เขาบอกเก็บเอากระย่านบนขึ้นมาอีกโอ้นี่ดิกำลังเปลี่ยนเลย โอ้ น้อยคักอัน
ย่างก็อีหลีก็บ่เห็นเนาะ ก็อีหลีแม่นเบิดเลย
นี่
โอ้ยเพื่อเป็นไข่ตรงนี้บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยนี่น้อยคักโคตร
คันมันบ่ไข่ใหญ่เห็นไข่ใหญ่แล้วก็ได้เขี่ย
บ่ทัน
ก็เดินผู้ชาย
มาบ่ทัน ยังเหลืออยู่ครับยังลงเหลือไว้ให้อยู่นี่ ไข่คือกันนี่เขาเขียว โอ้แสดงว่าหากระเริ่มออกนี่ โอ้
ไข่ที่เหลืองดอนนี่อยากไข่ใหญ่เลยไข่
นี่
โอ้มันเอาบ่เบิดดอกบางทีก็เอาไปเลย เฮ็ดหยังอ่ะ บ่แม่นบ่
ครับผมเสียงห้องกันเซลสะอยู่ ความหวัง มาคารุพี่โซลพงนี่ คือสิบ่ได้นะครับเพราะว่าเข้าเจ้า หาก่อนแล้ว เสียงห้องกันเซลสะอยู่ ยังเป็นไข่น้อยๆอยู่โอ้ย พี่น้องนะ เห็ดระโงก กำลังออกมาใหม่ สำลูกแก้วนี่ เพราะคนบ่เห็นเขามาก่อน เอาสะสมไว้ครับ สะสมไว้ เบิ่งร่องรอย ของ คนมานอนก้านเฮ็ดครับนี่ ผู้มาทีหลังก็บ่ได้แล้ว เขี่ยจนป่าเปิดครับ ไปครับพี่น้องเดินทางต่อ โอ้เรือหูเรือตาเขาครับนี่ เพิ่ง พี่เอาเรือหูเรือตาเขาครับนี่
เรือหูเรือตาเขาได้สี่ดอก
สี่ดอกโอ้ครับ
เหลืองนี่แถวนี้เดินนี่
มีการเรือหูเรือตาเขาเลย
พอดีมันกำลังออกจากไข่แบบนี้เลยเนาะ
เนาะ
เขาเอานี่
แม่น เวลาเขาเห็นแต่ไข่น้อย
มันสิเดียวเห็นได้ค่ะ ไข่มัน
พอดีปลุดน้อยนึงอีกเนาะ โอ้แดงครับ
อื่นนี่เขามาอีกได้เต็มตาอีก
แม่น
ที่หา ตัวห้อยเขาปืน
ครับเรือหูเรือตาเพิ่นนี่ พอดีงามนะครับปลุดพอดีเลย
กำลังกูรูแบบนี้งาม นี่แหละ
นักอีกสำนี้เนาะ
มันที่มีแบบนี้แหละมันบ่เห็น
น่ะ นี่เนาะ โอ้น้อง
ห้อยเขาเอาหลายที่อย่างเนาะละมึง
มันออกเลยเนาะ เดี๋ยวหาครับพี่น้อง โอ้ เหลือดอกบาน ไม่มีไข่เลยแทน ไข่กับบ่มีเลยเถอะ
ได้หลายแล้วมันก็ปืนหาบ่
มาประทานเพื่อนครับโอ้
สามสี่ไข่ก็ดอกจุ่มสี่ดอกก็ได้เลย
ดอกจูมขาวๆมันบ่
โอ้เหลือง
เหลืองนะครับ เรือหูเรือตาเพิ่นจังได้ครับพี่น้อง มาน้ำก้นเพิ่น หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่พอได้แกงเอาเจาะนี่ โอ้ยังเหลือหูเหลือตาเซียนเพิ่นอยู่
เรือหูเรือตาเทียนเป็นแสดงมันออกอยู่เลย
พี่น้อง
เรือตาเพิ่นอยู่
ตาเพิ่นอยู่ครับ
เบิ่งข้างในเฮา
น้อง
บนเฮาเอาสิบ่ออกแน่อยู่บ่
เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ เหลือหูเหลือตาเพิ่น
ย่างกายหกหลาย
ใส่เข้าฟ้าไป หาดอนนั้นดอนนี้ ครับพี่น้องมีเรือหูเรือตาเพิ่นจังได้ครับ
เป็นไข่
ใครเห็ดระโงกเหลือง
โอ้เฉพาะมันมีดอกบานเท่าอยู่นี่เนาะ มันก็สิออกอยู่คนเขาบ่ค่อยหาบ่ค่อยเห็น มันหกโคตรบ่แม่นหยัง
พี่น้องไป
คนไม่อยากย่างกาย
ทั้งไข่ทั้งอันนั้น เหลือหูเหลือตาเขาเลยครับ น่ะ พี่น้อง
มายามคนบ่
<laughs> สองไข่ กับดอก หนึ่ง เรื่องหูเรือตาเพิ่นจึงได้นะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเห็นดอกนี้ละก่อนนี่ โอ้ยยุงกระ มันเริ่มออกแล้วนี่เอาเนาะ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เขาขึ้นมาช่วงแลงเหรอบักนี่เราขึ้นมาช่วงแลง
พี่น้อง
ใครเฮ็ดงกเหลือง แม่นนะ โอ้แม่นอีหลี กระจะอยู่หั่นเพิ่นย่างกายเฮาก็ยังย่างกายเนาะ
อ๋อ แต่มันน้อยเพราะ
ย่างกาย ค่อยจะเอาอยู่หั่น
นี่มื้ออื่นเขาขึ้นมาเอาอีกนี่กำลังเป็นไข่น้อยๆนี่
ขึ้นมายามมื้อเช้า เหลืองเอ้ย
นี่สมิลพี่น้อง
ห้อยเขาเขี่ยเอาตั้งแต่ดนก็มีเนาะ
แล้ว ทำหัวมันขีดนี่ เอาปกไว้ โอ้โอ้พี่น้อง พี่น้อง แต่มันน้อยพอนะ
มันน้อยเขาจนตาย โอ้โหออกเลยระบาด
โอ้ ถ้ามันมาขอคนหาเห็ดได้ป่ะครับ
มีการถ่ายรูปเจ้าก็ถ่ายรูปกันเนาะ
โอ้โอ้เดี๋ยว
ได้ปะ
โอ้ โอ้อันนี้คือได้เลยสะ
ได้อยู่
สองผัวเมียนี่ไปเอาไปเลยโอ้
นี่แหละรอยนี่แหละใกล้ๆนี่แหละมันแคมทางนี่
โอ้
ชัวร์
จักหัวหน้าพงพามาจักไปใส่เลยบ่จัก
หน้าพงครับ วัดดองวัดของไว้ซ่านะ นั่งสูบข้าวไม่นั่งกับกัดมาทุกวัน
พี่น้อง
เรือตาเขา
เรือหูเรือตาเพื่อนเลยนี่ พี่น้องเลย
ไม่ให้มันคือได้เห็นอยู่
โอ้เห็นงกแดง เมื่อคืนนี่เขาเคลียร์สงสัยอันนี้กระบาล
แบบนี้มันได้
บานช่วงเช้า
มันจะให้กินให้ไข่นะ
เนาะ พี่น้อง พอดีงามเลย โอ้พี่น้องโอ้ มึงพี่น้องโม่ เป็นแผ่นไปเลย โอ้พอละ เป็นแผ่นไปเลยยาวไปเลยพอละ พอละ
เขาเพิ่นสิเวะมา ออกเฮ็ดละโงกเด็ก
โอ้พี่น้องพอละเป็นแผ่นไปเลย เนาะ
มันเห็นมันมาก่อนหมู่ให้เนาะ มันก็สับลาอยู่ที่
นี่เอาเห็ดบานนะครับนี่ ไอเห็ดบานเอาเห็ดบานเอา
บานเก่าดินเก่า ไข่มันมีแบบ
มึงพี่น้องเอาที่บานโอ้
โอ้ย บ่ได้ตัดฮอดตีนเลย ก็ว่าเอาเด้ออันน่ะ งามที่เด็ด
เละปันที่เฮ็ดเลย นี่พี่น้อง
เอาออกหมู่ใหญ่อยู่ดอกเฮ็ดแดง
นี่เห็ดแดงเนาะ เอาไปตื้มกัน นี่พี่น้อง
เฮ็ดแดง แต่เพิ่นเก็บอยู่เพิ่นก็ฟ้าวดิ่งเลยเนาะ
มองหาคนหลายมองเลย
มองหาเพิ่นก็กะใส่อยู่แล้วนะเดินสีซ้ายอยู่แล้ว มันออก แต่เก่าของมันแหละแวะมาแถวดีดู พอมายามใดก็บ่ทันเทื่อ มันสิมาก่อนหมู่นี่เลาะทางมาแล้วมันสิแวะเข้ามานี่โลด
นี่ครับพี่น้องเห็ดที่มีอันแมงจอนี่ มันจะบ่เบื่อครับ
มันสิออกไปข้างหน้ามันก็สิเหลือตาเพิ่นอยู่ดอก ยังบ่เห็นเม็ดเห็ดเม็ดงูเลย
โอ้ โอ้ ลองดู หัดมือเลยครับนี่ ดอกมันแข็งดีครับนี่
บ้านเจ้า เอาเสีย
โอ้โหเลยตายอีกแล้วนี่
เดือดตา
พี่น้อง
มันเก้ามันก็ออกลาย
หัวหน้าเพิ่นบอกเก็บครับเพิ่นให้ผมเก็บนะครับโอ้ เดี๋ยวโหเลยตา คือว่าดอกน้อยเขาเอา
โอ้ ก็ไปเอาไข่
โอ้ยแม่น
หินเต็มเบิดมันเดินเสียเท่าไหร่เห็น
เดี๋ยวนี้คนหาหลาย
อะไรไข่ออก มาทางนี้มันใกล้เปิดใกล้แล้วนะ โอ้ เปิดใกล้แล้ว
ไปครับพี่น้อง ลงเรือ
ก็เป็นไข่อยู่แถวนี้ก็ได้
อยู่ใส่ก็ยันเป็นไข่มัดเหรอฮะ
หอยมันเขี่ยวไข่อยู่นี่หอยมันเขี่ยใหญ่ โอ้ยแม่นเบิดละเบิดไข่เห็ดระโงกเหลือง มันเขี่ยกัน มันเห็นแล้วมันจะเขี่ยเอา เป็นไข่เห็ดเหลือง
ไม้บางใบเดียว
เป็นไง แม่
โอ้อีหลีว่ะ
แม่นอยู่บ่
โอ้พี่น้องนี่
โอ้ โหตากูลาย
โอ้นี่
นี่มันสิออกแบบนี้เลย
โอ้แบบสียังเป็นตะสะอ่อนเลยเนาะ
มัน
เป็นแผ่นเป็นแผ่น
เหลืองอันนี้ มันสีดอกไงคันเห็ดเหลือง มันเป็นเห็ดแดงมันสิบ่ปานใดนี่ได้ไข่มัน
โอ้นี่
หาแตก นี่เด้โอ้
<laughs>
เห็ดหำมานี่
พี่น้อง
เพิ่นเห็นดอกจูมมันเลยเพิ่นจะเขี่ย
แบบนี้
เขี่ย
อย่างงามเลยนี่
เห็ดหำมา ตาได้ บังไปบังอยู่
นี่ครับพี่น้องนี่ สมัยแต่พ่อแต่แม่นี่ เพิ่นเอิ้นว่าตุพวยตุพวยผู้ใหญ่จันทร์ นี่ประตูอย่างไรครับ นี่แถวจะมีกกก่อนะครับนี่กกนี่ กกก่อใหญ่นี่ สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอาควายขึ้นมาเลี้ยงอยู่เทิง เห็ดละโงกเต็มเลยแถวนี้ ชั่วมือนี่คน บ่ได้หากินนะครับพระเจ้าหาขาย นั่นบ่ค่อยมี มีอยู่ครับมีก็พอได้กินนะครับนะ แต่พ่อแต่แม่โอ้ยเขาเจ้าหาเขาเจ้าแบบ จนเอาเมื่อบ่หมดนะครับนี่แถวนี้ คู่มือนี่เขาเจ้าหาขายครับนี่ เฮ็ดเลย บ่ค่อยมี ขึ้นมาก้านบางคนก็ขึ้นมาก้านก็มีครับ ก้านกลางคืน นี่ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมกับนายพานพงษ์นี่ พากันกลับลำบากเลย ห้อยเชีย ไผละเอิญ มา จักโมงนี่ครับ ปอด นี่เครื่องกระตาแล้วครับ <laughs> ปอดเห็นเรา โอ้
มันบ่ได้หลายดอกหมู่สองหมู่นึง
หมู่สองหมู่บ่นี่ครับ โอ้ของเราพนาได้หลายขนาดพี่น้องผม
เอาไปลงอันนั้นพร้อมบ่
โอ้หาแต่แถวนี้บ่ครับ
เออหาที่แถวนี้ ไปไกลบ่ได้ดอกปวดขา
โอ้ โอ้ เห็ดเพิ่นได้หลายขนาดครับ เครื่องกระตาใหญ่ประมาณ2 โลกว่า3 โลได้นี่ น้ำกระตาเรา
เจ้าลงเอาไปให้เขาบ่นี่ก็แห้ง เจ้าลงเอาไปให้เขาบ่
บ่แล้วข่อยสิเอาไปไว้ให้ลูกข่อย
โอ้
ไปครับพี่น้องเดินทางกลับ
คนละคนละ คนมาได้ แม่คนแก่
ย่างมาฮอดทางลงนะครับ เมื่อนี้โมมานะครับ หาเอาน้ำห้อยเก่าครับได้พอแกง พอดีลงไปแกงเที่ยงพอดีครับ เที่ยงผมว่ายังบ่เที่ยงครับป่านนี้เนาะ10 โมง เป็นทางทรหดขนาดลงภู โอ้พี่น้อง
โอ้อย่าขาดเด้อเสือ
อยู่บรรยากาศ
โยนลง ข้างล่างตรงเป็นนี่
มือป่ายางลายขนาดเลยครับที่จังหวัดบึงกาฬ โอ้ยุงตามมาติดๆเลย ไปครับพี่น้องลงไปใต้มันบัน นี่ครับขาลงนะครับก็จะเอาเครือมัดอย่างนี้นะครับ ลงตามเครือนะครับ จ่องเครือลงไปครับ มันความทรหดนะครับพี่น้องเดี๋ยวท่านเบิ่ง เบิ่ง ต้องเอากระตาลงก่อนโอ้โห จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บโอ้โห ไปครับพี่น้อง ต้องจ่องเครือลงนะครับนี่ โอ้ยุงก็หลายขนาดเลยพี่น้อง ก็ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วโหบาทนี่เครืออยู่ใส่แล้วบาทนี่ เครือจะขาด จองเครือ ยืด ไปครับพี่น้อง ฝนตกใหม่ครับยุงมันละลาย ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ได้จังหวะพอดี เอาตอกมัดก้านะครับนี่
อาทิตย์หน้าจะดำนา ไม่ได้กินแล้ว
ก้าเลยควบแล้ว
ยังวันที่1นี่นะ
โอ้
ปวดมา
ดำนา
ยังไม่กินเอาไปกันบ้าง เนี่ยใหญ่ยาวหลายไปแห้งวัดมันใหญ่
<laughs> ตอนคะปลาลายขนาดบอก
บ่มันบ่หลายปานนั้นเลย
มันบ่ขึ้นหรอ
มันลงเบิด
มันลงหมด ไปครับบ้านเนี่ยกลับบ้าน ฝนตกพอดีครับพี่น้องนี่หลังจากหาลงมา ได้ประมาณนี้แหละครับนี่ แกงนึงนะครับแกงน้อยๆครับนี่ ไปกับลูกพี่สุรพงษ์ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ